สวัสดีค่ะ
ช่องครูพจน์ ก.ว.นะคะ
วันนี้พี่เชอร์พจน์อยู่กับน้อง
ใบตา
ใบตาลค่ะ
ล
วันวันนี้ครูพจน์จะมาสอน
alphabet ตัว I นะคะ
ตัว I เราสองคลิปที่แล้วนะคะ เราสอนตัว A แอะกับ
E
E เอไปแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะสอนตัว I นะคะ I อ่านออกเสียงยังไงคะ น้องใบตาล
I E
I อิสระ
E
สระ
I
I นะคะสระอินะคะ แล้วก็สระไอนะคะทำท่าด้วยนะคะ
นี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
หนูอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ใต้ท้องทะเลค่ะ สวยไหม
สวยมาก
อุ้ยปลาปลาเต็มเลย
ป่าเต็มเลย
โอเค มา ปลาภาษาอังกฤษ
คือ fish
มีตัวอะไรมั่งคะ
F I S H fish
Fish สะกดแบบ phonics มีตัวอะไรมั่งคะ
F
F
for fun
I
E สระอีสระไอ
สระ S H แทน
แทนชอช้าง
ชอช้างนะคะ ออกเสียงว่า นะคะ
เดียว
ใช่ค่ะ ทีนี้เราลองอ่านผสมกัน ให้ตาลใบตาลหาซิว่า fish สระคือตัวอะไรคะ F I S
สระไอ
H สระคือตัว I I ในที่นี้เราจะใช้แทนสระอินะคะ แทนสระอิ เราหาพยัญชนะต้นที่อยู่หน้า I คือตัว
F
F
ค่ะ
F for fun for อิ และตัวสะกดจะอยู่หลังตัว I คือตัวอะไรคะ
ชอช้างค่ะ
ชอช้าง ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ S H นะคะ ลองผสมกันแบบภาษาไทยเป็น for for อะไรคะ for
มันยินนี่
อ่าผสมแบบภาษาไทย for อิ
ชอ
ชอ fish fish ออกเสียงนี้
ฟิ
for it ชอ fish โอเค
ฟิ
เสียงยาวนิดนึงนะคะ ต่อไปเราลองผสมแบบที่สองนะคะ แบบ phonics เอาอีอีกับ อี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 
อี
เอาอีกับผสมกันเป็น each each each
อี
แล้วเราเอาตัว f f ผสมกับ each เป็น for each for each for each พูดสิลูก for each for each
ฟอี ฟอี
Fish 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 ลองสิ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  fish ลองพูดลองพูดตามพูดตามสิลูก fish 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 นะคะ
Fish.
ก็คือเอาสระบวกกับตัวสะกดก่อน แล้วก็เอาพยัญชนะต้นมาผสมนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะโอ้สวยไหมสวยไหมปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรต่อไปเป็นการทดสอบตัว e a มีทั้งสระเอและสระเอนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
B. Wet. Get. Net. Let. แล้ว
โอ้เก่งจังเลยอ่ะอ่านเลยค่ะ
Fit. Kit. Lit. Git. Pit. Pet. Let. Sap. Hat. Map.
ทำไมใบตาลถึงอ่านภาษาอังกฤษออกอะคะ
ใช้ phonics เข้ามาช่วยแล้วก็ต้องรู้ว่า เออแต่ละตัวแทนพยัญชนะอะไร
อืมใช้ phonics เข้ามาช่วย แล้วก็รู้ว่าคำศัพท์ตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวแทนพยัญชนะไทยตัวไหน แล้วก็เอามาสะกดแบบภาษาไทยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ
ภาษาอังกฤษอ่านได้เข้าใจง่ายกับครูพจน์นะคะ
ทีนี้ใคร
บ๊ายบาย
ดูคลิปแล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ครูพจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ